เมื่อเราสามารถค้นข้อมูลมาได้แล้วเนี่ย กรณีที่เราอยากจะแก้ไขข้อมูลบางตัวนะครับ เราน่าจะผูกข้อมูลจาก DataGridView ให้มาโชว์ใน TextBox พวกนี้ได้ โดยที่เราดับเบิลคลิก ข้อมูลในแต่ละแถว แล้วข้อมูลก็จะโหลดมาผูกกับ TextBox พวกนี้ วิธีการนะครับ วิธีการนะปิดซะก่อน มาที่ DataGridView นะครับ แล้วก็ View Property กด F4 นะครับ แล้วมาดูเหตุการณ์ของ ตัว DataGridView 1 นี่นะครับ คลิกที่รูปไฟฟ้า แล้วก็ดูที่ เหตุการณ์ ดับเบิลคลิก ถ้าเราดับเบิลคลิกที่ Content ให้เราเลื่อนหาที่ตัวเหตุการณ์ของเมาส์นะครับ เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเมาส์ ในที่นี้มันก็มี Cell Content Click ซึ่งถ้าใช้ Cell Content Click เนี่ยมันอาจจะ สร้างความรำคาญ เอาดับเบิลคลิกแล้วกันนะครับ หมายความว่าถ้าเราดับเบิลคลิกที่เซลล์ใดเซลล์หนึ่ง จะให้เกิดการทำงานยังไงคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Enter คลิกตรงนี้นะ แล้วก็กด Enter ไป เราก็จะได้เหตุการณ์ Event เหตุการณ์นะครับ เราจะได้เหตุการณ์ Data Grid View 1 Cell Content Double Click ถ้า Double Click ที่ เซลล์นั้น จะเกิดอะไรขึ้น ให้เติมคำสั่งลงไป อ้าว ดูสักตัวหนึ่งนะครับ อ้าวสองตัวแล้วกันนะสักสองตัว Copy มา คอลัมน์ที่ 1 เป็น ID คอลัมน์ที่ 2 เป็น book name เนาะ book name แล้วก็ เซลล์ที่ 0 เซลล์ที่ 1 ก็คือ คอลัมน์เซลล์ก็คือคอลัมน์นะครับ เอานะ ลอง run ดูนะครับ อ๋อ ลืม ยัง run ไม่ได้ อ่ะ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะ เราก็จะผูกกัน ให้ text box this dot text box text box id id ไม่มี text box ก็จะเป็น book name แล้วกัน เพราะฉะนั้น book name ก็คือตัวนี้ถูกแล้ว อันนี้ก็ไม่ต้องมี นะ เพราะว่า id เราไม่ได้ใส่ แต่ก็น่าจะใส่นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เอามาโชว์ให้ได้ซะก่อน text box book name dot text เท่ากับตัว book name Book name ก็คือตัวนี้แหละ ลองดูสักตัวหนึ่ง run แล้วก็ หนังสือจัดการหนังสือ ค้นข้อมูล ลองดับเบิลคลิกที่ Java ดูซิ มาไหมชื่อหนังสือมาไหม ดับเบิลคลิกที่ C Sharp Programming มาไหม นะครับ C Sharp Programming Edition 2มาแล้ว เพราะฉะนั้นตัวอื่นๆก็เหมือนกัน ตัวอื่นๆก็คล้ายๆกัน เดี๋ยวเราจะเพิ่มตัว ID สักตัวหนึ่งนะครับ เราจะเพิ่ม ID สักตัวหนึ่ง แต่ว่า ID เนี่ย เดี๋ยวขอขยับลงมานิดนึง ขอขยับขึ้นไปนิดนึง อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็จะเป็นกด F4 กด F4 แล้วก็ แก้เป็น ID นะ โอเค อันนี้ก็เป็น text box ID โอเค text box ID text box ID เนี่ย ไม่ให้ enable แล้วกัน เป็น false ไป ห้ามกรอก ห้ามกรอก text box ID โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ตัวนี้ได้แล้ว เราก็จะใช้คำสั่งนี้ได้แล้ว ID ก็ไป get มาจาก คอลัมน์ที่ 0 เพราะฉะนั้น this text box id dot text ให้เท่ากับ id ตัวนี้รับมาจากคอลัมน์ที่ 0 นะ งั้นคอลัมน์อื่นๆก็ทำคล้ายๆกัน Copy มาทีละอันทีละอัน ตัวต่อมาก็จะเป็น อะไรล่ะ ชื่อผู้แต่ง ก็ author นะครับ ต่อไปก็ publish year ต่อไปก็ จำไม่ได้แล้ว ชื่อผู้แต่งปีที่พิมพ์เนื้อหา detail แล้วก็ คอลัมน์ที่ 0 ที่ 1 ที่ 2 เรียงตามลำดับลงมา ที่ 3 ที่ 4 แล้วก็ ISBN detail แล้วก็ shelf ใช่ไหม Copy มา วาง วาง อันนี้ก็จะเป็น shelf อันนี้ก็จะเป็น ISBN ก็จะเป็นคอลัมน์ที่ 5 คอลัมน์ที่ 6 เรียบร้อย แล้วก็เอามาโชว์ในไหนบ้าง this dot text box text box publish year dot text เท่ากับ อ้าว author ซะก่อน เท่ากับ publish year author ซะก่อน text box text box author dot text เท่ากับ author ได้สี่อันละลองรันก่อน เอารันดู แล้วก็หนังสือจัดการหนังสือ แล้วก็ค้นข้อมูล ลองดับเบิลคลิกสิ มาแล้ว คอลัมน์ที่ 1 ก็มา คอลัมน์ 2 3 4 ก็มา นะครับ ID ก็มา สังเกตดูว่า ID เนี่ย พิมพ์ไม่ได้ เขาจะไม่แก้ ID กันนะครับ เขาจะไม่แก้ไข ID กัน ห้ามแก้ไข สมมุติว่า ID เนี่ยเป็น primary key ไม่สมมุติละที่เราเขียนโปรแกรมไว้ ID นี่เป็น primary key ไม่แก้ primary key แต่แก้ตัวอื่นได้ ถ้าเกิดต้องการแก้นะ โอเค คราวนี้ก็ต่อให้จบ this detail text box detail dot text เท่ากับ detail แล้วก็ this text box shelf ใช่ไหม detail แล้วก็ shelf แล้วก็ ISBN dot text เท่ากับ shelf this text box Text box ISBN dot text เท่ากับ ISBN ISBN เรียบร้อย อ้าว run แล้วก็ หนังสือจัดการหนังสือค้นข้อมูล ดับเบิลคลิก Java มาแล้วครบเลย ทุกอันเลย ดูซิตรงกันไหม ชั้น 2 ตู้ 3ไหม ISBN นะ ISBN 2354265 โอเคไหม โอเค โอเค ลองตัวที่ 2 หน่อยสิ C Sharp Edition 2 ใช่ไหม C Sharp Programming ใช่ไหม นี่เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น เราสามารถที่จะโหลดข้อมูลมาโชว์ แล้วก็ เชื่อมโยงข้อมูลจาก ตัว DataGridView เอามาลงใน TextBox หรือ Label ก็ได้ถ้าเราต้องการนะครับ อันนี้คือคำสั่ง select นะครับ เรื่องของ CRUD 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 นะ select เราก็จะเหลืออัปเดตกับ delete และคราวนี้ นะ โอเค เอาไว้ในคลิปต่อไปนะครับ